It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้โอ้โหบิ๊กซีมืดตึ๊ดตึ๋งเลยนะ
เล่ามันตังหน่อยก็ได้ไม่ใช่หนังผี
เอาเหรอไม่มีคนอยู่เลย
มี
ก็มีอยู่แต่มันน้อยไงใช่ไหม
ไม่มีคนอยู่คือไม่มีเลย
อ๋อไม่มีอยู่ <laughs> ก็ไฟก็เริ่มเปิดแล้วคุณเล่ว่าไง จำได้ไหมตอนนั้นที่เรามาแล้ว
ยังไงวะ
อันนี้มันดับ
อ๋อ EP
EP
วัน day ที่2ครับผม
วัน day ที่2แล้ววันนี้วันที่4แล้วฮะเฮ้ยวันนี้ติดทุกคนวันนี้ติด
วันที่ 4ครับผม
วันนี้ติด
ชื่อ
วันนี้ติดอยู่ โอ้เดินสบายเลย
เป็นวันอังคารนะครับที่เราประสบเหตุ เดินขึ้น
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ก็ยืนเฉยๆมันก็ขึ้นให้ละ
เดินขึ้นนะ ใช่ครับ ส่วนวันพุธนี่ เดินทั้งวันเลยครับ
วันพุธไม่รู้ไปไหน
ใช่อยู่แต่โรงเรียนนะทำแต่งาน
ทำแต่งาน
ตามล่าแต่ลายเซ็นนะคนนี้ ไม่น่าเชื่อทุกคน เขาส่งคนสุดท้าย แต่สุดท้ายอยู่ดีๆตามงานครบอ่ะ ไม่ไงเก่งวะ
หล่อเลย
นี่สุดยอดสุดยอดโอ้โห เก่งไหมคุณเนี่ย
ยอด
พอตกไป
สุดยอดลิกูดเฮ้ย ดูแล้วทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ตกก็คือไม่เหลือ
นี่ก็ซิล่าฮาคอง
ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าไม่ดูเดี๋ยวผม spoil ให้ฟังนะตอนแรกเปิดมานะครับ
เปิดมาไงฮะคุณพีเปิดมาไง
เป็นตอนที่
เปิดมาไงครับ
ไม่
คุณเล่ไม่ให้ spoil
ผมยังไม่ดูครับ
อ๋อ
ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ
ไปดูมั้ยล่ะเนี่ย
แล้วทำไมไม่ดูล่ะ
ไปดูไหม
มีตังค์เขาเราไม่อยากดู
วันนี้มันพฤหัสกี่บาทวะ
ไม่เป็นพูดอีเฟน
ก็เมื่อวานเนี่ย
เราพูดเท่าไหร่เอง
มันพุธ60 บาท
ถูกเกิน
วันนี้หนังไทยแค่39 บาทเนี่ย ไปดูกันเยอะๆนะครับหนังไทยอุดหนุนหนังไทย 39 บาทกันด้วย
มันเปิดประมาณเกือบอุ้ยนู่นเลย
แล้วก็จะไปนั่งที่
3 โมง โมงกว่า
ตรงโซนเล่น The Xbox นะครับทุกคนมากับคุณเล่คุณเต้นะฮะ3 คน วันนี้เอาโลกับตันมาด้วยนะ
แทนที่ไอพีจะบอกว่าแบบตรงประมาณบ่ายสองครับ
ทำไมวะ
เขาได้ทำให้เลยไงแล้วไปส่งเขาได้ไกลไง
อ๋อ แต่เขาให้ทำให้ตอนไหน
3 โมงนู่น
โอ้3 โมง เฮ้ย
ไม่อยู่นะบอกเลยธุระคุณมี
ไปไหนอ่ะ
ทำธุระก่อน
อ๋อทำธุระ
ธุระส่วนตัว
นะครับตอนนี้เราก็ถึง โซนเล่นเรียบร้อยก็ เดี๋ยวเราจะไปตอนที่เพื่อนเรากลับมาจากการ ไปเอางานเลยนะครับทุกคน Let's go.
ตอนนี้เราก็ กำลังจะไป ไหนครับ
กลับบ้าน
คนนี้กลับบ้านนะผมว่า น่าจะกลับบ้านแหละเพราะว่า เราเสร็จภารกิจแล้วเพราะเพื่อนสองคนนั้นมันไปส่งงานที่โรงเรียนแล้วมันไม่มาบอกเราเลย ถ้าจะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ไม่ต้องกดก็ได้ครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องกดก็ได้ครับ
กดติดตามก็ได้ตรงนี้ก็ได้คลิปติดตามช่อง Look TV ครับ
หยอกหยอก กด
ในบอก Power TV
ได้
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อครับ
อ๋อเขาจะเปลี่ยนชื่อ
โอเคไว้เจอกัน คลิปหน้า จะให้ทำอะไรอ่ะ คอมเมนต์ได้
แก้รอครับ
แกรอก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดู นะเฮ้ยไปด่าท่านผู้ชมทำไม แสงไม่มีก็ สวัสดีครับ